สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทริปนี้ Rungfa ก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยว ไร่สิงห์ปาร์คแหล่งท่องเที่ยวที่เชิงเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ ด้วยพื้นที่กว่า แปดพัน ไร่ มากมายด้วยธัญพืชพันธุ์ต่างๆ ที่ขึ้นเต็มเนินเขานะคะ ท่านจะได้สัมผัสกับธรรมชาติและสนุกไปกับกิจกรรมต่างๆในไร่ เช่น รถเดียวเที่ยวทั่วกับฟาร์มทัวร์สิงห์ปาร์คนะคะ ชมสัตว์พันธุ์อเมริกาที่หายากนะคะ แล้วก็ปั่นจักรยานชมธรรมชาติแบบใกล้ชิด กิจกรรมผจญภัยท้าทายคนใจเด็ด และการแข่งขันกีฬาตลอดทั้งปีนะคะ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ รถชมไร่นะคะก็คือผู้ใหญ่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เด็กอยู่ที่ คนละ ห้าสิบ บาทนะคะ รถจะออกทุกๆ สิบห้า นาทีนะคะ ซึ่งอาจจะขึ้นอยู่กับลูกค้า ไม่จำกัดเวลานะคะ เปิดตั้งแต่ แปดโมงจนถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ก็จะมีจุดแวะ ห้า จุดคือสระหงส์ทุ่งดอกไม้ มินิซู จุดชิปไลน์ไร่ชา เอ๊ ไปไหนกันเลยวันนี้ ไปไร่สิง ไร่สิงใช่ไหมไปเดี๋ยวเราไปดูไร่สิงดีกว่าว่าเป็นยังไง จุดแรกแวะถ่ายรูปกับน้องหงส์กับให้อาหารปลากันก่อนที่ทะเลสาบร้อยหนึ่งไร่ ที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ที่เอาไว้เพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้สำหรับการเกษตรกรรม และยังเป็นที่อยู่ของน้องหงส์ที่นำเข้ามาจากยุโรปกว่า ห้าสิบสาม ตัวเลยนะคะ น้องน่ารักมากๆเลย รวมถึงยังมีปลาอีกเพียบไม่ว่าจะเป็นปลาคาร์ฟปลาบึกยักษ์นะคะ ไม่ไกลเท่าไหร่นะก็จะมีสวนดอกไม้นะคะ ก็เป็นอีกจุดที่ถ่ายรูปนะคะ ที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมไฮไลท์ของโซนมินิซูนะคะ ชมสวนสัตว์แล้วก็แวะให้อาหารน้องๆได้นะคะ มีทั้งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ เล็กๆน่ารักแล้วก็อย่าลืมแวะมาให้อาหารน้องยีราฟแล้วก็ม้าลายกันอย่างใกล้ชิด จะมีกิจกรรมให้อาหารสัตว์เช่น มีวัวแดง หมูแคะแพะแคะหนูแกสบี้ม้าแคะ จุดที่สี่ก็จะเป็นลานกิจกรรมต่างๆนะคะ ส่วนใครสาย Activity นะคะ มีให้เลือกเล่นเพียบไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม zipline หรือหอ zipline ที่สามารถปั่นจักรยานไปตามเส้นทางที่กำหนดภายในไร่ได้นะคะ หรือใครขี้เกียจปั่นก็สามารถเล่น zipline ที่มีความสูงระดับตึก แปด ชั้นหรือ ยี่สิบสี่ เมตร เห็นแล้วหวาดเสียวแบบนี้แต่ปลอดภัยนะจ๊ะ มีเจ้าหน้าที่ดูแลแบบอย่างใกล้ชิดเลยนะจ๊ะ
สามร้อยบาท ลงมาแบบเสียวๆ เลิศมากนี่ละนี่ละนี่ละได้ทุกคน สวยทุกคนว่าไม่นั่งสาวไทยลงไป
ไร่ชาไทยเนาะ จุดสุดท้ายจุดที่ห้านะของไร่สิงห์เนาะ เห็นนะ แล้วก็แวะมาถึงจุดไฮไลท์ของสิงห์ปาร์คเชียงรายนะคะ ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่น ไร่ชาวิวสุดปังกว่า หกร้อย ไร่นะคะ มีทั้งจุดชมวิว คาเฟ่ร้านชาไทย ร้านอาหารภูพิรม ให้ได้ใช้บริการนอกจากนี้สิงห์ปาร์คเชียงรายนะคะ ยังนำภูมิปัญญาชาวญี่ปุ่นที่ส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่นมานานนับศตวรรษ มาปรับใช้ในการปลูกชาที่นี่ ก่อนจะกลับบ้านนะคะ เราก็แวะถ่ายรูปกับรูปปั้นสิงห์สีทองนะคะ เป็นสัญลักษณ์ประจำสิงห์ปาร์คของเชียงรายนะคะ ซึ่งตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่บนเนินสนามหญ้าสีเขียวขจี ก็จะได้มุมสวยๆประมาณนี้ค่ะ มีเวลาวันเดียวก็เที่ยวสิงห์ปาร์คได้ฟินขนาดนี้ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ใครที่มาเที่ยวเชียงรายก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะจ๊ะ ไร่สิงห์ปาร์ค